ต่อไปเนี่ยคิดง่ายๆ ธุรกรรมที่เราไปต้องไปทำงานที่ธนาคารอะไรเนี่ยมันใช้อย่างนี้เป็นพอมันผ่านระบบบล็อกเชนเนี่ยมันไม่ต้องมีธนาคารเป็นตัวกลางละหรือง่ายๆเราไปที่กรมที่ดินเนี่ยใช่ไหมฮะเราไม่ต้องไป เดินทางไปที่กรมที่ดินละซื้อขายกรมที่ดินเราใช้เป็น smart contract เซ็นสัญญาทางอิเล็กทรอนิกส์เลยแล้วทุกคนก็วางใจเพราะมันปลอดภัยแล้ว 100% เชื่อถือได้มันแก้ไม่ได้เนี่ยอันนี้คือประโยชน์
นุ่ม และเงียบ ยึดเกาะถนน ประหยัดและคุ้มค่า เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่างเวสเลค
สวัสดีครับ รายการ DB สัวเถาวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องบล็อกเชนกันนะครับ เห็นแต่งตัวมาวันนี้อาจจะดูเหมือนเอเย่นสมิธหน่อยๆถ้าใส่แว่นดำหน่อยนิดนึงก็อาจจะออกแนว FBI นะครับมาพูดเรื่องความเป็นมาเป็นไปของบล็อกเชนผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเข้าบรรยากาศกันดีนะทีนี้เขาตั้งชื่อเรื่องเอาไว้ว่าคริปโตเขย่าโลกอะไรทำนองนี้ครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ทีนี้ผมกำลังจะมาบอกว่าไอ้เทคโนโลยีของบล็อกเชนหรือคริปโตเนี่ยมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วก็มันจะมาเปลี่ยนแปลงโลกมา disrupt โลกที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ยังไงนะครับทีนี้ต้องขอเท้าความเล่า basic ประวัติพื้นฐานนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยรายการของเราเนี่ยมันไม่ใช่รายการที่เป็นออกแนววิชาการจ๋าหรือว่าเฉพาะด้านนะผู้ฟังของเราเนี่ยเป็นทั่วๆไปมันก็จะต้องมีการปูพื้นกันนิดหนึ่งไม่งั้นฟังไปแล้วมันก็จะงงแล้วก็มาฟังแล้วก็งงอีกมันก็จะต้องมีการอธิบายแบบง่ายๆนิดนึงแต่ผมต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนิดนึงอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าวิธีการอธิบายของผมเนี่ยไม่ได้ว่าเอาทฤษฎีฝรั่งมาพูดเป๊ะๆเลยผมจะอธิบายตามความเข้าใจของผมเพราะฉะนั้น วิธีการอธิบายหรือศัพท์แสงต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับทฤษฎีฝรั่งนักและผมก็พยายามจะดัดแปลง ให้ผู้ชมทั่วไปที่ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยฟังได้ง่ายๆก็ทำความตกลงกันตรงนี้ก่อนทีนี้มาเท้าความถึงเทคโนโลยีของคริปโตเนี่ยหรือว่าบล็อกเชนเนี่ยมันเริ่มมาจากมันมีคนอยู่คนหนึ่ง จอมยุทธอยู่ท่านหนึ่งใช้นามแฝงว่าซาโตชิ ซากาโมโตะซาโตชิ ซากาโมโตะนี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ชื่อเขาหรอกครับมันเป็นนามแฝงนามในยุทธจักรเหมือน เสียวหลี่เฟยเตามีดบินลีน้อยอย่างเงี้ย จริงๆก็ไม่มีคนรู้ว่าเขาคือใครทุกวันนี้ก็ยังหาตัวไม่ได้เขาคือตัวบุคคลหรือเปล่าหรือซาโตชินากาโมโตะเนี่ยซากาโมโตะเนี่ยอาจจะเป็นองค์กรลับของรัฐบาลอะไรสักอย่างอันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในอีกเรื่องหนึ่งซาโตชิซากาโมโตะเนี่ยมันก็มีคนพวกนักทฤษฎีสมคบคิดทั้งหลายเนี่ยเอาไปแปลงเพื่อจะค้นหาว่าคนนี้เป็นใครมาจากไหนแปลงไปแปลงมาจากภาษาญี่ปุ่นมาเทียบเป็นภาษาอังกฤษใช้สลับนู่นสลับนี่มันกลายไปเป็นเกี่ยวข้องกับ NSA ของสหรัฐอเมริกาซึ่งอันเนี้ยมันโอ้โหมันก็แบบยากที่จะพูดว่ามันจริงหรือไม่จริงนะแต่มันก็เป็นจินตนาการน่ะแล้วแต่คนจะเชื่อแล้วกันนะครับประเด็นนี้ซึ่งมันก็อาจจะจริงก็ได้คนที่คิดอาจจะเป็นหน่วยงานความมั่นคงของที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่ประเด็นนี้เราเอาไว้ก่อนยังไม่ต้องไปพูดถึงทีนี้ผมจะมาพูดว่าไอ้ตัว ระบบบล็อกเชนหรือคริปโตเนี่ยมันจะมามีความเกี่ยวข้องแล้วจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอย่างไงรูปแบบการทำงานของบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์โปรแกรมหนึ่งชนิดหนึ่งซึ่งการทำงานเนี่ย มันทำงานโดยเมื่อมันทำงานเสร็จสิ้นแล้วมนุษย์เนี่ยไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คอมพิวเตอร์ทำไว้แล้วได้คือแก้ไขไม่ได้พูดง่ายๆเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่แก้ไขไม่ได้เนี่ยโอ้โหประโยชน์มันหลากหลายเลยแต่อย่างเดิม แต่เดิมเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยเราทำเสร็จทำผิดแก้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อมันมีการแก้ไขไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเอาง่ายๆยกตัวอย่างเอาอย่างเดียวพอเอามาใช้เซ็นสัญญากันได้ไหมฮะเซ็นสัญญาระหว่างบุคคลกับบุคคลเนี่ยใช่ไหมครับเป็น digital contract เนี่ยผมเซ็นกับคุณเสร็จปุ๊บมันไม่สามารถแก้ไขได้ละสัญญานั้นก็เป็นไปตามนั้นเนี่ยอันนี้อย่างเดียวนะมันจะ มาแทนสัญญากระดาษได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้คืออันแรกจริงๆมันมีอะไรอีกหลากหลายเยอะกว่านี้แต่นี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับ ตัวเนี้ย มันจะมาเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกยังไงลักษณะของบล็อกเชนที่ ซากาโมโตะคิดมาเนี่ย ผมจะสรุปมาว่ามันมีจุดเด่นอยู่3ประการสรุปตามความเข้าใจของผมคือมันเป็นระบบ3ไม่ 1มันไม่โกง นะครับ2มันไม่แก้3มันไม่กลางมาพูดถึงข้อแรกก่อนไม่โกงไม่โกงนี่คืออะไรมันโกงไม่ได้ครับระบบคอมพิวเตอร์ในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้ในโลกเนี่ยถ้าคุณเอาโจทย์ให้มันทำเนี่ย2บวก2คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในโลกนี้มันจะตอบได้คำตอบเดียวกันคือ4แต่มนุษย์เป็นไงฮะมนุษย์2บวก2มันอาจจะเป็น5ก็ได้เป็น6ก็ได้เป็น3ก็ได้แล้วแต่ใช่ไหมฮะ1ผิดพลาด2ที่สำคัญที่สุดคือผลประโยชน์ฮะใช่ไหม2บวก2เขาบอกผมบอกเฮ้ยผมให้เงินคุณ100ว่าทำให้2บวก2เป็น5ได้ไหมได้มนุษย์ทำได้แต่คอมพิวเตอร์ทำไม่ได้ นะครับข้อดีของระบบคอมพิวเตอร์1คือมันไม่โกงไม่ที่2คือ มันไม่แก้ หมายความว่าเมื่อระบบเนี้ยได้ทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วมันโหลดขึ้นไปในระบบบล็อกเชนแล้วเนี่ยคุณตามไปแก้ไขไม่ได้ ตามไปแก้ไขไม่ได้ ผมจะอธิบายตรงนี้นิดนึงทำไมมันถึงแก้ไขไม่ได้ สมมุติว่ามันมี transaction อย่างเช่นว่านาย A โอนเงิน100 บาทให้นาย B ใช่ไหมครับ พอเข้าไปในระบบเนี่ยระบบมันก็จะบันทึกไว้สร้างขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์หรือเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งเขาเรียกว่าบล็อกใช่ไหมที่มาต่อกับมันจะไปต่อกับบล็อกอื่นเป็นบล็อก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 ถัดไปเนี่ยพอมันต่อกันเสร็จปุ๊บมันก็จะคำนวณระบบก็จะคำนวณสูตรคณิตศาสตร์มาสูตร ซึ่งยากมากต้องใช้เวลาพอสมควรเลยในการแก้โจทย์อันนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันก็ส่งออกไปให้เครือข่ายในโลกนี้ซึ่งเขาเรียกว่า node นะฮะภาษาคอมพิวเตอร์ หรือว่าเราจะเรียกว่า miner ก็ได้เขาก็จะมารุมกันแก้ปัญหาคณิตศาสตร์โจทย์คณิตศาสตร์ที่มันยากมากเนี่ยข้อนี้เนี่ยซึ่งถ้าใช้มนุษย์ทำเนี่ยใช้เวลาชั่วชีวิตอาจจะทำแก้ปัญหานี้ไม่ได้ แต่คอมพิวเตอร์มันก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งพอมันแก้โจทย์ได้ปุ๊บมันก็จะมา verify ว่าข้อมูลเนี่ย เป็นจริง การซื้อขายหรือ transaction เนี่ยก็จะเสร็จสมบูรณ์ แล้วมันก็จะลิงก์ที่เขาเรียกว่าเอา chain เนี่ยลิงก์บล็อกเนี่ยเข้าไปในระบบของ chain ทั้งหมดเนี่ยพอมันเข้าไปตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะแก้ไขไม่ได้ละถูกไหมฮะ เพราะว่าอย่าลืมดิโจทย์คณิตศาสตร์ที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยมันยากมาก แล้วมันต้องใช้พลังการคำนวณของ miner เนี่ยที่เขามีพลังทางการเมือง miner หนึ่งรายนี่มีคอมพิวเตอร์เป็นโกดังเลยนะฮะเป็นโรงงานเลยนะฮะมาคำนวณเนี่ยแล้วพวกแฮกเกอร์เนี่ยซึ่งจะเข้าไปแฮกตรงนี้คุณจะไปสู้ miner ทั้งโลกไม่ได้ได้เหรอมันมีความเป็นไปได้ยากนะฮะมันเท่าที่ผ่านมาเนี่ยบิตคอยเนี่ยยังไม่เคยถูกแฮกเลย อันนี้คือประการแรกประการที่ 2 พอคุณเอาลิงก์ตัวเนี้ยพอคุณ verify ว่า transaction complete เนี่ยคุณลิงก์ตัวนี้เข้าไปในระบบเนี่ยปั๊บมันจะเกิดอีกอันหนึ่งคือมัน decentralize หรืออันที่ 3 คือไร้ศูนย์ การไร้ศูนย์กลางเนี่ยมันก็จะคือหมายความว่าไม่มีตัวกลาง ไม่มีเจ้าภาพ ไม่มีเจ้ามือ ไม่มีผู้อำนาจ ไม่มีผู้อำนาจที่จะไปสั่งแก้ไขข้อมูลตรงนู้นตรงนี้ได้ มันก็จะส่งข้อมูลนี้ให้ทุกคนที่อยู่ในระบบหมดเลย ว่านาย A ส่งเงิน 100 บาทให้นาย B ทุกคนก็จะมีข้อมูลนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาแก้ไขหรือเข้ามาแฮกเนี่ยหนึ่งมันต้องฝ่าด่าน 2 ด่านละหนึ่งคุณต้องไปคำนวณแฮกเกอร์นี่ต้องไปสู้กับ miner ทั่วโลกนะฮะซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว 2 ต่อให้สมมุติว่าคุณเอาชนะ miner ได้ คุณสู้ได้ เวลามันขึ้นไปอยู่ในระบบแล้วเนี่ยคุณจะไปตามแก้ข้อมูลที่ว่ามันไม่ได้อยู่ในศูนย์กลางอะ่ะถ้ามันอยู่ในศูนย์กลางคุณแก้ที่ศูนย์ทีเดียวมันจบเลยใช่ไหมฮะทีเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในศูนย์กลางเนี่ยคุณต้องตามไปแก้ทุกๆ คนที่มันถือข้อมูลตัวนี้อยู่อ่ะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้อย่างแท้จริงในทางปฏิบัติใช่ไหมฮะอันที่หนึ่ง ผมพูดไปแล้วว่าโกงไม่ได้เพราะมันเป็น machine มันไม่ใช่คน 2 มันแก้ไม่ได้ใช่ไหมฮะแก้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะเชื่อถือได้ 100% โกงไม่ได้มันเชื่อถือได้ 100% ใช่ไหมฮะแก้ไม่ได้มันก็ปลอดภัย 100% ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดว่าโกงไม่ได้แต่แก้ได้พอทำเสร็จแล้วคุณแอบไปเปลี่ยนทีหลังเนี่ยมันก็ยังไม่ปลอดภัย 100% แต่ทีเนี้ยมันเชื่อถือได้ 100% ปลอดภัย 100% มันก็ทำงานได้เหนือมนุษย์ถูกไหม ข้อ 1 มนุษย์คุณให้สินบนมัน2 บวก 2ก็เป็น5ได้ใช่ไหมฮะส่วนข้อ2เนี่ยถ้าไม่ให้มนุษย์ทำมนุษย์แก้ได้ฮะอย่างความเร็วรถเนี่ยจาก180กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเปลี่ยนคนคำนวณเปลี่ยนสูตรคำนวณกลายมาเป็นเหลือไม่ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันทำได้มนุษย์ทำได้แต่คอมพิวเตอร์ทำไม่ได้แล้วมันก็จะนำไปสู่ข้อ3ก็คือว่ามันไม่มีเจ้าภาพไม่มีศูนย์กลางมันเป็นระบบเหมือนกับประชาธิปไตยอ่ะทุกคนเนี่ยมีข้อมูลอยู่ตรงนี้ทุกคนที่อยู่ในระบบเนี่ยจะเก็บข้อมูลไว้หมดเลยใช่ไหมฮะถ้าเวลาไปแก้เนี่ยมันต้องไปแก้ทีละคนทีละคนทีละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่สามารถจะไปหาผู้มีอำนาจให้ผู้มีอำนาจสั่งว่าเฮ้ยให้เปลี่ยนตรงนี้ทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะมันไม่มีใครมีอำนาจนะฮะมันเป็นระบบที่มันไม่มีศูนย์กลางเนี่ยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงระบบเนี้ยมันเหนือมนุษย์เชื่อถือได้ 100% ปลอดภัย 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเอามาทำงานแทนระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นมาได้108,000 ประการทีนี้ตัวระบบบล็อกเชนเนี่ยที่ซากาโมโต้เขาคิดขึ้นมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันสามารถจะเอามาทำงานได้108,000 ประการเนี่ยเขาก็เลย launch ระบบนี้ขึ้นมาเพื่อทดลองว่ามันจะสามารถใช้ได้จริงในสภา ในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะเขาก็คิดแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเหรียญคริปโตนะฮะชื่อของเขาคือ Bitcoin เป็นคริปโตเคอเรนซีเป็นเหรียญที่สามารถใช้ซื้อขายกันได้ในตลาดเขาคิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าระบบเขาเนี่ยสามารถทำงานได้จริงและมีความเหนือกว่าระบบที่มนุษย์สร้างขึ้นถ้ามันสำเร็จนะครับตัวนี้ทำงานได้จริงซึ่งตอนหลังเนี่ยพิสูจน์แล้วว่าระบบนี้ทำงานสำเร็จมีเหนือมนุษย์จริงๆต่อไปเนี่ยคิดง่ายๆธุรกรรมที่เราไปต้องไปทำงานที่ธนาคารอะไรเนี่ยมันใช้อย่างนี้เป็นพอมันผ่านระบบบล็อกเชนเนี่ยมันไม่ต้องมีธนาคารเป็นตัวกลางละหรือง่ายๆเราไปที่กรมที่ดินเนี่ยใช่ไหมฮะเราไม่ต้องไป เดินทางไปที่กรมที่ดินละซื้อขายกรมที่ดินเราใช้เป็น smart contract เซ็นสัญญาทางอิเล็กทรอนิกส์เลยแล้วทุกคนก็วางใจเพราะมันปลอดภัย 100% เชื่อถือได้มันแก้ไม่ได้เนี่ยอันนี้คือประโยชน์ทีนี้พออย่างที่ผมบอกเนี่ยมันทำงานได้หลากหลาย108,000 ประการคนก็แล้วมันประสบความสำเร็จด้วยคนก็เลยเข้ามา ต่อยอดตัว ซากาโมโตเนี่ยเขาทำระบบบล็อกเชนขึ้นมา แล้วก็ใช้พิสูจน์โดยใช้ run บิตคอยว่ามันทำงานได้จริง แล้วมันก็มีคนอื่นเนี่ยเอามาแตกไปเป็นแอปพลิเคชันหลากหลาย เอาบล็อกเชนเนี่ยไปใช้แอปพลิเคชันหลากหลายเลย ซึ่งผมจะพูดต่อไป ทีนี้ระบบบล็อกเชนเนี่ยมันมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสีย อย่างที่ผมได้พูดไปแล้วเนี่ยข้อดีของมันคืออะไร แต่ว่าระบบเนี่ยมันก็ไม่ perfect หรอกครับ มันก็มีข้อเสียของระบบมัน เพราะฉะนั้นคนที่เขาเอามาทำงานต่อยอดจากซากาโมโตตรงนี้เขาก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาและข้อเสียของระบบ อย่างเช่น นายไวทอลิกเนี่ยที่เป็นเจ้าของเหรียญ Ethereum เนี่ยบล็อกเชนเนี่ยปัญหาคือมันช้าใช่ไหมครับเขาก็ทำให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมครับแล้วเขาก็เอามาประยุกต์ใช้กับงานอย่างอื่น อย่างเดิมเนี่ยบิตคอยมันเป็นเรื่องของเหรียญใช่ไหมนายไวทอลิกเนี่ยเขาก็เอาเรื่อง smart contract เข้ามาใช้ เป็นการเซ็นสัญญาอิเล็กทรอนิกส์อย่างที่ผมพูดตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับ และประการที่2เนี่ยนอกจากเขามาแก้ปัญหาบล็อกเชนแล้วเนี่ยเขานำไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นเนี่ยมันก็จะมีการประยุกต์ใช้ได้ 2 รูปแบบ 1 เอามาใช้แทนระบบเดิมเลย 2 เอามาช่วย ทีนี้มันมีอะไรบ้าง มัน108,000ประการ ผมจะยกตัวอย่างบางตัวให้ฟังแล้วกันนะ อย่างเช่นเรื่องของ crowdfunding เพิ่มประสิทธิภาพ อย่างเราเคยได้ยินไหมฮะ Kickstarter หรือ Indiegogo ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพของฝรั่งเนี่ย คือหมายความว่าผมมีโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งใช่ไหมฮะ แทนที่ผมจะไปขอกู้เงินแบงค์เนี่ย ผมระดมทุนเองใช่ไหมผมเป็นสตาร์ทอัพอะไรเล็กๆ ผมจะเข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ อันนั้นมันสำหรับรายใหญ่ใช่ไหมฮะ ทีนี้ผมเป็นรายเล็กๆอ่ะผมจะระดมทุน ผมก็ไปใช้ระดมทุนกับ Kickstarter หรือ Indiegogo ซึ่งเขามีแพลตฟอร์มของเขาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเอาระบบ Smart Contract เอาระบบบล็อกเชนเข้าไปช่วยตรงนี้มันก็จะทำให้ระบบเนี่ยปลอดภัยขึ้น รวดเร็วขึ้นสะดวกขึ้น มีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้น หรือระบบ Hyperledger ต่างๆเนี่ยอย่างใช้ผมยกตัวอย่างตัวหนึ่งเคสของ Walmart นะครับ Walmart เนี่ยเขาซื้อสับปะรดเนี่ยมาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเนี่ยรับจากฟาร์มเป็นร้อยเป็นพันเลยทั่วประเทศ ทีนี้มันมีอยู่เจ้าหนึ่งที่มีปัญหา มันใส่ยาฆ่าแมลงที่เขาไม่ให้ใช้เกินกำหนด คนกินแล้วมันเกิดมีปัญหาด้านสุขภาพเกิดป่วย ทีนี้ FDA เขาก็มาตรวจ พอมาตรวจแล้วเนี่ยมันแยกแยะไม่ได้อะว่าไอสับปะรดที่มันมีปัญหาเนี่ยมันมาจากฟาร์มไหน มันก็เลยตกลงสับปะรดล็อตนั้นก็ล็อตเนี่ยเขาต้องโละทิ้งหมดเลย เป็นค่าเสียหายมหาศาล แต่ถ้ามันเอาระบบตัวนี้มาใช้นะเขาก็จะมีทำขึ้นมาเป็น QR code เป็นบล็อกเชนแล้วมี QR code ว่าควบคุมการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่ปลูกเลย ใส่ปุ๋ยเมื่อไร ล็อตนี้เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ส่งไปที่ไหน แล้วมันสามารถ ident ได้เลยพอมันไปขึ้น shelf เนี่ยคุณใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยคุณอ่าน QR code ปุ๊บมันก็จะแยกได้เลยว่าสับปะรดชิ้นนี้มาจากไหนล็อตไหนฟาร์มอะไร ถ้ามันมีระบบตรงนี้แล้วเนี่ยต่อไปมันมีปัญหาฟาร์มไหนนะคุณสามารถแยกสับปะรดหรือสินค้าอะไรก็ได้ล็อตนั้นออกไปโดยไม่ต้องไป reject ทั้งหมด ซึ่งมันจะเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลและตัวอย่างหนึ่งเรื่อง digital asset digital asset เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสิ่งที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เราก๊อปได้ถูกไหมฮะ อย่างพวกรูปภาพต่างๆ ตัวการ์ตูนอะไรต่างๆเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเอาระบบบล็อกเชนมาใช้เนี่ยมันมี signature แล้วมันสามารถซื้อขายมันสามารถมีเจ้าของได้ คุณไม่สามารถไปลบตัวนี้ได้ มันจะชี้เลยว่าไอ้ asset ตัวเนี้ยมันเป็นของใครใช่ไหมฮะ ขโมยกันไม่ได้ แล้วเขาก็จะมีเอาไปใช้ในเรื่องของการเทรดเหรียญ exchange ต่างๆ การแลกเปลี่ยนเงินตราเยอะแยะ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อไป ในเมื่อระบบบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถทำงานได้ดีขนาดนี้แล้วเนี่ยมันมีปัญหาไหม มันมีครับ มันมีปัญหาอะไร มันมี คนสรุปให้เราฟังเรียบร้อยละเราไม่ต้องไปหาเอง มันมีคนคนหนึ่งนะครับ เป็นชาวรัสเซียยังหนุ่มอยู่เลย ชื่อนายไวทอลิก ไวทอลิกนี่ไม่ใช่ไวตามิลนะครับ อาจจะเรียกคล้ายๆกันแต่คนละวัยกันไวตามิลเนี่ยมันอยู่ในเมืองไทยมาน่าจะสัก 60 ปีแล้ว ในไวทอลิกนี่เขาเป็นชาวรัสเซียอายุประมาณ 30 30 กว่า เขาเป็นเจ้าของเหรียญ Ethereum เหรียญ Ethereum เนี่ยที่ว่ามันมาแทนบิตคอยที่ผมอธิบายให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี้ บอกว่าบิตคอยมันช้าไงพอเขาก็ทำ Ethereum แก้ปัญหาบิตคอยให้มันเร็วขึ้น เสร็จแล้วเขาก็เอาบิตคอยนี่มันเป็นเหรียญเทรดกันเฉยๆก็เอา Ethereum เนี่ยเอาเรื่อง Smart Contract มาใช้ด้วยเป็น digital Contract ที่ผมบอกไปแล้วว่าต่อไปเนี่ยคุณไม่ต้องเดินทางไปกรมที่ดินละผมจะขายที่ดินขายบ้านให้คนคนนี้เซ็น digital contract เองกันเนี่ยถ้ามันเชื่อถือได้ 100%มันปลอดภัย 100%นะไม่ต้องไปกรมที่ดินละบายพาสตรงนี้เลย ระบบมันจะบันทึกว่ากรรมสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้หรือบ้านหลังเนี้ยโอนจากผมเนี่ยไปสู่ผู้ซื้อละตรงนี้อันนี้เป็นเรื่องอนาคตซึ่งเราจะพัฒนาไปในจุดนั้น แต่นายไวทลิกเนี่ยเขาสรุปเอาไว้ว่าปัญหาของบล็อกเชนหรือเขาเรียกว่าดิจิตอล decentralized blockchain เนี่ยมันมีอยู่ 3 ตัว ซึ่ง แก้ไม่ได้ เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง คือ 1 ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า scalability 2 security 3 decentralized ผมมาไล่เป็นภาษาไทยก่อน scalability หมายถึงว่าเมื่อระบบใช้ไปได้ระยะหนึ่งได้รับความนิยมระบบมันก็จะขยายตัว มีผู้ใช้เยอะขึ้น พอมีผู้ใช้เยอะขึ้นเนี่ยปัญหาที่บิตคอยเจอก็คือปัญหาคอขวด ระบบมันจะช้า พอมีคนใช้เยอะมันก็เหมือนรถติดอะเอาง่ายๆ มันจะเกิดปัญหารถติด มันจะช้าพอช้าเนี่ยมันก็จะไม่ work ละเหมือนผมยกตัวอย่างสมมติ ผมรอรถเมล์อยู่จะกลับบ้าน ผมเห็นหมูปิ้งอยากกินหมูปิ้ง ผมบอกถามพ่อค้าหมูปิ้ง เอ้ยผมไม่มีเงินสด รับบิตคอยน์เปล่า พ่อค้าหมูปิ้งบอกรับครับผมรับบิตคอยน์บอกอ้าวงั้นซื้อหมูปิ้ง 5 ไม้ข้าวเหนียว 2 ผมก็โอนให้ไอความช้าของบิตคอยเนี่ยบิตคอยเนี่ยมันรับธุรกรรมได้ประมาณ 7 ธุรกรรมต่อ 1 วินาที 7 transaction per second เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าผมธุรกรรมผมจะ approve เนี่ยแล้วคนขายหมูปิ้งได้รับตังค์เนี่ยบางทีเนี่ย15 นาที 20 นาทีรถเมล์ผ่านไป 3 คันแล้วผมยังซื้อหมูปิ้งไม่ได้เลย สรุปแล้ววันนั้นเนี่ยถ้ารถเมล์คันสุดท้ายไปแล้วผมอาจจะได้กินหมูปิ้งแต่ต้องเดินกลับบ้าน เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยบิตคอยมันไม่ work ครับที่จะเอามาใช้แบบ ซื้อขายในชีวิตประจำวัน อันนี้คือ scalability 2 security ความปลอดภัย อย่างที่ผมบอกเนี่ยระบบบล็อกเชนมันต้องปลอดภัย 100%ถ้ามันไม่ปลอดภัยมีคนแฮ็กได้คนมันจะใช้ไหมครับ มันไม่ใช้ แล้วมันจะปลอดภัย 100%ได้ไง ขั้นตอนมันเยอะอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วว่า พอนายกโอนเงินให้นายขอนาย A โอนเงินให้นาย B 100 บาท มันจะถูกบันทึกลงไปในบล็อกหรือโฟลเดอร์ เสร็จแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะสร้างโจทย์คณิตศาสตร์ขึ้นมา โยนไปให้โลกไอ้พวก miner ต่างๆ เขามาลุมแก้ปัญหากัน ใครแก้ปัญหาได้ปุ๊บ คนนั้นก็จะได้บิตคอยไปเป็นรางวัล ส่วนระบบเนี่ยเมื่อ Verify แล้วถือว่า transaction complete การซื้อขายเสร็จสมบูรณ์ เขาก็จะลิงก์หมายถึงว่าเอา chain เนี่ยหรือเอาสายเนี่ยลิงก์ระบบนี้เข้าไปในระบบ แล้วมันก็จะแก้ไขไม่ได้ละ ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้ เพราะในเมื่อมันไอตัวโจทย์คณิตศาสตร์ที่จะทำเนี่ยมันยากมากเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาในการทำถูกไหมฮะ แต่ถ้าคุณจะไปลดเหมือน Ethereum ทำเนี่ย Ethereum ไปทำโจทย์ให้ง่ายลงเพื่อต้องการความเร็ว ปรากฏว่าไงรู้ไหมครับ พอ security ข้อ2เนี่ยลดลง scalability ข้อ 1 ได้ ระบบคุณมีความเร็วขึ้น แต่ว่าคุณต้องไป compensate คุณต้องไปลดเรื่องความปลอดภัยลง แล้วจริง ๆ ในประวัติศาสตร์เนี่ยเหรียญ Ethereum นี่เคยถูกแฮ็กได้นะ เพราะมันไปลดความปลอดภัยลงไง แล้วข้อ 3 นี่คือ decentralized ระบบไร้ศูนย์กลาง เขาบอกในโลกนี้ใน Vitalik เขาบอก ปัญหาที่เขาเรียก trilemma ของระบบบล็อกเชนเนี่ยในโลกนี้เนี่ยคุณไม่สามารถได้ครบทั้ง 3 อย่าง ซึ่งคุณต้องได้ครบ เพื่อความสมบูรณ์ของระบบ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคุณทำได้ไม่ครบ 3 ข้อนี้คุณได้แค่ 2 ใน 3 เท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง อย่างเช่น Bitcoin Bitcoin ได้ 2 กับ 3 ได้ Security กับ Decentralized คือความปลอดภัยกับไร้ศูนย์กลาง แต่ scalability Bitcoin ไม่ได้ Bitcoin ช้า พอขยายไปคนใช้เยอะ Bitcoin ช้า ส่วนให้ระบบ Hyperledger ได้ 1 กับ 2 scalability ความรวดเร็วได้ security ความปลอดภัยได้ แต่ Hyperledger เป็นระบบเขาเรียกว่ารวมศูนย์ มีเจ้าภาพ พอมีเจ้าภาพเนี่ยมันเป็นยังไงครับ เหมือนตอนนี้มีปัญหาบ้านเราก็มีปัญหา ต่างประเทศก็มีปัญหา เวลาเทรด coin กันเนี่ยเห็นไหมครับ พอมีเจ้าภาพเนี่ยคุณต้องเอาผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยต้องเอา coin ไปฝาก exchanger ไปฝากเทรดเดอร์ไอตัวเทรดเดอร์เนี่ยมันเอา coin คุณไปทำอย่างอื่นเนี่ย แล้วเสร็จแล้วตอนหลังมันขาดทุนน่ะใช่ไหมฮะไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขานะเมืองไทยก็มีเมืองนอกก็มีสุดท้ายหนีปิดตัวเนี่ยนี่คือปัญหา แต่ถ้ามันเป็นระบบ decentralized หรือระบบไร้ศูนย์กลางอ่ะมันทำอย่างนี้ไม่ได้ไงใช่ไหมพอมันเป็นระบบมีศูนย์กลางเนี่ยคนมันโกงได้เนี่ยตัวอย่างอันที่ 3 เมื่อกี้บิตคอยพูดไปละได้ 2 กับ 3 1 ไม่ได้ Hyperledger ได้ 1 กับ 2 3 ไม่ได้ Ethereum ของนาย Vitalik เนี่ยได้ 1 กับ 3 ครับ Scalability Ethereum เร็วเป็นระบบ Decentralized ไร้ศูนย์กลาง แต่ว่า Security เพื่อจะให้เร็วขึ้นคุณต้อง compensate กับ Security หรือความปลอดภัยที่ลดลง เพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกตรงนี้ว่าเป็นปัญหา trilemma ไง ระบบมันจะสมบูรณ์ได้เนี่ยคุณต้องมี 3 ตัวครบ แต่มันไม่ครบอ่ะ คุณจะทำให้ครบ 3 ตัวไม่ได้อ่ะ คุณได้แค่ 2 ใน 3 ซึ่งทุกวันนี้ยังแก้ปัญหาไม่ได้ มันมีคนคิดจะมาแก้ปัญหาเยอะแยะ อย่างเช่นระบบ Lightning Network Lightning Network เนี่ยเขาก็จะดีไซน์บอกระบบconsensus ของ Bitcoin เนี่ยที่ว่าสร้างโจทย์คณิตศาสตร์ขึ้นมาเนี่ยระบบความปลอดภัยเนี่ยในเมื่อโจทย์มันยากมันใช้เวลานานใช่ไหมเขาก็ไปสร้างขึ้นมาเป็นเขาเรียก secondary layer เขาก็จะฉีกตัวออกจากระบบเลย เขาจะไปสร้าง layer อีก layer หนึ่งซึ่งมันจะ run คู่ขนานกับระบบเดิม แต่มันสามารถกลับมาเชื่อมกับระบบเดิมได้ เพื่อตรวจสอบเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น หรือไม่ก็จะเป็น ไปแก้ที่วิธีการตรวจสอบข้อมูล security อย่างเช่นว่าทุกวันนี้ Bitcoin ใช้ระบบ POW Proof of Work อยู่ ส่วน อย่าง Ethereum 2.0 เนี่ยเขาจะไปเปลี่ยนใช้เป็นระบบ POS หรือ Proof of Stake ทีนี้ไอ การวางระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยเพื่อให้มันแก้ไขไม่ได้เนี่ยจริง ๆ มันก็มีหลายอันนะผมอธิบายง่ายๆ ระบบ Proof of Work กับ Proof of Stake เนี่ยมันต่างกันยังไงก่อน ระบบของ Bitcoin เนี่ยเดิมเนี่ยเขาเป็นระบบที่เขาเรียกว่า Proof of Work นะครับ ระบบความรักษาความปลอดภัยแบบ Proof of Work Proof of Work นี่เป็นไง ผมพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ย Proof of Work มันเป็นระบบเหมือนงานเทกระจาดหรือระบบเลี้ยงปลา หมายความว่าอย่างที่ผมบอกอธิบายไปทีแรกอะใน A โอนเงินให้100 บาทให้ใน B ระบบก็จะสร้างบล็อกขึ้นมา แล้วการ Verify บล็อกตัวนี้เนี่ยระบบก็จะคิดโจทย์คณิตศาสตร์ยากมากๆ โยนเข้าไปในตลาด เสร็จปุ๊บทุกคน miner ทุกคนก็จะแห่เข้ามารุมทำโจทย์นี้ทุกคนมาแห่รุมทำโจทย์นี้หมดเลยใช่ไหมฮะมันเหมือนอะไรมันเหมือนกับเลี้ยงปลาคุณเดินเข้าไปในสระเนี่ยไอ้สวนสาธารณะเนี่ยคุณหยิบขนมปังโยนขึ้นไปปลาทุกตัวก็มาแห่จะมาลุมจะมากิน แต่มันมีตัวเดียวได้กินขนมปัง เสร็จปุ๊บคุณก็โยนขนมปังอีกชิ้นไปตรงนี้ ไอ้ปลาก็แห่กันไปกินปลาทุกตัวก็แห่กันไป แต่ว่ามันมีตัวเดียวได้กินขนมปัง เสร็จแล้วคุณก็โยนไปอีก แล้วก็มันเป็นลักษณะนี้มันสิ้นเปลืองทรัพยากรใช่ไหมฮะคุณใช้พลังของ miner ทั้งโลกเนี่ยมาแก้โจทย์อย่างเงี้ยมันเป็นการใช้งานที่ว่ามันสิ้นเปลืองถูกไหมฮะเขาก็เลยมีระบบอีกระบบหนึ่งว่าเฮ้ย คุณเปลี่ยนไปเป็นระบบ Proof of Stake Proof of Stake เป็นระบบไหน เมื่อกี้ Proof of Work ผมบอกละมันเหมือนเทกระจาดใช่ไหมเหมือนเลี้ยงปลาโยนไปตรงนี้คนก็แห่ไปแย่ง Proof of Stake เป็นระบบเหมือนระบบประมูลงานราชการเป็นอย่างนี้ฮะ คือมีขนมปังอยู่ชิ้นหรือมีงานอยู่ชิ้น คุณโยนเข้ามาแต่คุณกำหนดว่าไม่ใช่ใครจะเข้ามาทำตรงนี้ได้ คุณจะเข้ามาใช่ไหมคุณต้องวางซองก่อน คุณต้องมีเงินค้ำประกัน 1 2 3 4 5 เสร็จระบบจะ random ใช่ไหมจะเลือกแบบสุ่มว่าไอ้คน 1 2 3 4 5 ที่มาวางซองเนี่ยใครจะได้งานนี้ไป แต่คุณได้งานไปคุณมีเงินประกันวางค้ำไว้กับผม เสร็จปุ๊บพอคุณทำงานเสร็จผมจะตรวจ งานคุณตึกสร้างไปแล้วเฮ้ยสัญญา10ชั้นทำไมสร้างแค่9อ่ะเอ้าทำไมตึกสร้างแล้วตึกมันเอียงอย่างนี้ผมยึดเงินประกันคุณแบบนี้ระบบแบบนี้การใช้งานเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมันก็จะเป็นการ assign งานให้คนเฉพาะไปแล้วเวลางานมันเยอะผม assign ตรงนี้งานหนึ่งคนนี้งานหนึ่งต่างคนต่างทำมันก็จะเร็วระบบนี้มันก็จะเร็วขึ้นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น proof of stake ซึ่ง Ethereum 2.0 เนี่ยเขาจะมาใช้ระบบนี้ละทีนี้ ต่อไปอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือว่าปัญหา trilemma ที่นายไวทลิกชาวรัสเซียเนี่ยเขาสรุปให้เราฟังเนี่ย3ข้อเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยถึงแม้เขาพยายามคิดวิธีแก้นะมันยังแก้ไม่ได้เพราะอะไรมันถึงแก้ไม่ได้รู้ไหมเพราะปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างมันไม่ใช่ปัญหารายละเอียดถ้าคุณทาสีห้องผิดนะไม่เป็นไรคุณทาใหม่ห้องแคบไปคุณทุบขยาย พื้นที่เนี่ยจาก2ห้องทำเป็นห้องเดียวได้ผ้าม่านไม่สวยเปลี่ยนได้แต่ปัญหาเชิงโครงสร้างมันอย่างนี้ครับสมมติคุณลงเสาเข็มไว้เนี่ยสำหรับตึกสูง10ชั้นเนี่ยแล้วคนแห่กันมานิยมมาใช้มาเช่าตึกคุณเซ้งทำร้านนู่นร้านนี่อ่ะคุณอยากจะสร้างขึ้นไปเป็น15ชั้นไม่ได้แล้วนะคุณพยายามคิดหาวิธีเอ้ยทำอย่างงู้นดิทำอย่างนี้สิสุดท้ายมันไปชนปัญหาเชิงโครงสร้างหมดแต่คุณอาจจะคิดเอ้ยหลังคาห้องสูงมาเว้ยชั้นหนึ่งทำเป็น2ชั้นให้มันเตี้ยหลังคามันเตี้ยลงหน่อยหรือไม่ก็เอาชั้น1ขึ้นไปอย่างนี้ชั้น2เอาทำบานออกหน่อยชั้น3ทำบานออกหน่อยเพิ่มพื้นที่อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วคุณทำเกิน10ชั้นไม่ได้เพราะเสาเข็มเขาตอกมาแค่นั้นใช่ไหมมีวิธีเดียวอ่ะคุณต้องรื้อตึกหรือคุณไปสร้างตึกใหม่เลยอันนี้คือปัญหาเชิงโครงสร้างซึ่งไทเลม่าเนี่ยทุกวันนี้มันก็ยังแก้ไม่ได้แต่มันมีคนทำแล้ว เขาทำกันยังไงเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีคนที่แก้ปัญหาระบบไทเลม่าที่เขาพูดว่าเขาแก้ได้นะ เดี๋ยวติดตามต่อคลิป2ครับสวัสดีครับ